รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
เมนูเด็ดจากใบชะครามคุณรู้จักใบชะครามใช่ไหม
รู้จัก
ที่ขึ้นตามริมทะเลครับน้ำก่อยค่อนๆไปทางเค็มหน่อยรสชาติเขาดีนะแต่ต้องล้างเป็นนะไม่งั้นเค็มตายเลยพาไปดูเมนูเด็ดจากใบชะครามที่หมู่บ้านนี้กันครับนี่ดูหน้าดูตาเขาก่อน
ค่ะ
ต้นชะครามหลายท่านรู้จักอยู่แล้วบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อต้นชะครามเป็นพืชพื้นถิ่นนะครับมีอยู่มากในพื้นที่ดินเค็มหรือพื้นที่ติดทะเลครับล่าสุดชาวบ้านบ้านบางเกตตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเอาใบชะครามมาทำครับเป็นเมนูข้าวผัดใบชะครามนี่เวลาเขาไปเก็บเป็นแบบนี้นี่ ใบมันจะอวบๆอ้วนๆนิดนึงมองไกลๆบางคนชะอมเหรอไม่ใช่นะครับ
เออคล้ายๆอยู่เนาะเออ
คล้ายๆกันนิดนึงแต่นี่ชะครามฮะเมนูอาหารรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ตอนที่เอามาทำโอ้โห ต้องคัดต้องเลือกกันต้องล้างให้มันดีๆนะครับ
ค่ะ
เมนูข้าวผัดใบชะครามเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมครับประกอบด้วยใบชะครามแน่นอนพระเอกของเราเอามาเด็ดให้เหลือแต่ใบ กากหมูเจียวกุ้งแห้งมะม่วงซอยไข่เค็มแล้วก็ใบสะระแหน่อุ้ยใส่ใบสะระแหน่ด้วยนะ ข้าวที่ใช้ผัดจะต้องเป็นสูตรพิเศษนะครับคือต้องเอาน้ำที่คั้นได้จากใบชะครามมาหุงรวมกับข้าวสาร นี่ฮะและสุดท้ายเราจะได้ข้าวสีสวยน่ารับประทานแบบนี้แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะครับหลังจากนั้นเอาทอดมันปลาที่ทำจากปลาทะเลสดมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน รวมกับข้าวสวยที่หุงด้วยใบชะครามเนี่ยนะครับแล้วก็ไปผัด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 เสร็จปุ๊บตักใส่จานตกแต่งด้วยเครื่องเคียงที่เตรียมเอาไว้นะครับก็จะได้แล้วครับข้าวผัดใบชะครามที่มีหน้าตาน่ารับประทานอย่างที่เห็นนะใครชอบไข่ต้มไข่เค็มอะไรใส่ไปได้เลยกุ้งแห้งพริกซอยนะ
ค่ะ อืม อืม
อร่อยเด็ดดูดิฮะเหมือนข้าวผัดทรงเครื่องอะคุณ
ค่ะ
แต่อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการนะครับ
เออ
อยากชิมข้าวผัดใบชะครามครับต้องไปที่ชุมชนบ้านบางเกตอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม